ผู้รอดชีวิตเผยตำแหน่ง The Ghostface จะติดหมดกำลังนาน 5 วินาที เดี๋ยวนะ ติดหมดกำลังนาน 5 วินาที เดี๋ยวนะ เวลาติดหมดกำลังมัน ถ้าเกิดวิ่งอยู่มันก็ยังติดอยู่ปะหรือว่ามันติดแค่ 5 วินาที ยังไงวะงงวะ ถ้าเกิดสมมติมันวิ่งอยู่ก็คือ มันก็จะหมดกำลังต่อไปถูกปะผมเข้าใจถูกปะวะ หลังจากถูกไม้หัวผู้รอดชีวิตติดเอฟเฟกต์สถานะหมดกำลังเป็นเวลา 5 วินาที การทำลายแท่นไม้หรือกำแพงจะ recharge ผ้าคลุม ราตรีทันทีเหรอ อันนี้ปะลองอันนี้ปะ ลองอันไหนดีวะทุกคน
One hour later.
หลังจากการโจมตีพื้นฐานพลาดไปแล้วผ้าคลุมราตรีก็ยังมีผลอยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้แปลกดีว่ะปกติเราตีพลาดมัน skill มันจะหายไปใช่ปะอันนี้ตีพลาดแล้ว skill ไม่หายเว้ยไอ้เหี้ย น่าสนใจฮะ ลองอันนี้ก่อนแล้วกันลองอันนี้ก่อนแล้วกันทืบแล้ว re skill เนี่ย เฮ้ยแต่ผมชอบเซิร์ฟ test อย่างหนึ่งนะครับเซิร์ฟ test เนี่ยมันจะชอบเจอเซิร์ฟประเทศใหม่เยอะๆเว้ย แบบประเทศที่ปกติเรากดไม่ค่อยเจออะแล้วก็ไม่ ping ด้วยนะ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเซิร์ฟหลักมันถึงไม่มีแบบนี้ หรือว่ามันอาจจะแบบหาห้องนานหรือเปล่า ก็ไม่รู้ โอ้โหแล้วด่านนี้อะไรเนี่ย โอเค นะ ยังโอ้โหด่านนี้กูถามจริงนะ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ วิ่งไว 10% วิ่งไว 10% แนทออนใหม่น้อง วิ่งไว 10% นะน้อง อย่าลึ่งอย่าลึ่ง โอ้ยเสียงเพลงมันน่ากลัวจังวะทุกคน อ๋อไม่ปั่นไฟกันเหรอ ทุกคนเสียงเพลงมันน่ากลัวมากเลยเว้ย ไปใกล้ครับเดี๋ยวเราไปใกล้ เฮ้ย เจ็ดแน่ตอนนี้มันได้ วิ่งไวขึ้น 10% ว่ะทุกคน มาปะเดี๋ยวกูโดนด่าอีกว่าเอาจริงเกินนะเดี๋ยวบอกว่ามึงเอาจริงเกินนะ กูบอกเลยถ้ามาอยู่ใกล้ไม้แล้วแตกกูบอกให้ เชี่ยวิ่งไวจัดทุกคน 10% ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่แม่งน่าจะไวมากอะ ไม่ตีครับผมจะเอาดูดเต็ม โอ้ ทำไมเสียงดนตรีมัน น่ากลัวฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยเฮีย เสียงดนตรีฟังไม่รู้เรื่องเลย ทำอะไร <laughs> ทำอะไรน้อง คือกูรู้แหละเปลี่ยนเสียงอะไอเข้าใจเปลี่ยนเสียงอะเข้าใจ มึงปรับเสียงอะไรของมึงมาเนี่ยเสียงมันน่ากลัวเสียงมันฟังไม่รู้เรื่องอะดิ เอาไม่ใช่มึงกูจะตีไอ้นู่น โอ้ คือเปลี่ยนเสียงให้มันน่ากลัวก็เข้าใจแหละครับเปลี่ยนเสียงแบบให้มันแบบเปลี่ยนเสียงใหม่อ่ะแต่ผมไม่ได้ยินอะไรเลยทุกคนได้ยินปะคือเสียงดนตรีมันดังเกินอ่ะ มึงปลด stealth ปลด stealth เสียงมันดังเกินไปหน่อยครับไม่หน่อยอ่ะ มึงจะใช้วิธีนี้ก็ได้ไม่ใช่ปัญหากูตีเลย เรียบร้อยโดนด่ารอบสองนะผมบอกเลย ยังไงก็โดนครับ วับ <laughs> โอ้ยฟังก็ไม่รู้เรื่องเลย เหลือจะเชื่อ ขอพี่แทงหน่อยน้องขอพี่แทงหน่อยน้อง เฮ้ย โอ้โห เก็บเป็นที่ระลึกนะครับทุกคน คือเล่นเซิร์ฟหลักเล่นไม่ได้นะตัวนี้ อุ้ยแต่ add-on นี้ผมว่าโอเคเลยนะแล้วแบบสมมติ เราดูดแบบไว้99อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจังหวะเซอร์ไพรส์ดูดเต็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันวิ่งไวเพิ่มขึ้น 10% อะไวนะ ผมบอกเลย ไวนะครับไอเนี่ย ไอตรงบ้านฟ้าปกติต้องตีไม่ถึงนะ มันบอกว่าผม <laughs> มันบอกว่าผมแบบว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกมันว่ะแบบว่า ไอเนี่ยไอนี่ไม่เห็นว่าอะไรเลย เนี่ยมันไม่เห็นด่าผมเลยครับ เขาไม่เห็นเนี่ยไอ้บ้าคือคนที่เขาไม่ด่ามันก็มีเว้ย ไอ้แค่เกมนั้นอยู่ดีด่ากูเฉยกูทำอะไรผิดก็ไม่รู้ เนี่ยเห็นปะบางคนที่มันนิสัยดีก็มีครับ รอดูความโหดของโกเฟสกับลีเจียนเหรอก็ถ้าเจอเล่นเป็นก็ไม่ได้หรอกไอ้เฟิร์นก็ตัวเดินอะ